ทางด้านของกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์นะครับจนทำให้มีการต้องปิดการเรียนการสอนนั้นได้ออกมาขอร้องวิงวอนผู้ชุมนุมนะครับให้เห็นแก่อนาคตและก็รวมไปถึงเคารพสิทธิ์ของพวกเขาบ้างติดตามได้จากรายงานทีมข่าว DNN ครับ
นี่คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ ทั้งการปิดถนน ปิดสถานที่ราชการ และปิดพื้นที่ชุมนุมตามที่ต่างๆ จนส่งผลให้โรงเรียนของพวกเขาที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ต้องปิดทำการเรียนการสอนกว่า 30 วัน จากการชุมนุมที่ยืดเยื้อมากว่า 3 เดือนแล้ว โดยกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ต่างได้รับผลกระทบโดยตรงจากการชุมนุม จึงรวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพขึ้น ภายใต้ชื่อกิจกรรม Respect My Future บริเวณเกาะกลางวงเวียน 13 ห้าง ถนนบางลำพู เพื่อให้ความสันติสุขกลับคืนสู่ประเทศชาติอีกครั้ง พร้อมส่งสัญญาณไปยังผู้ใหญ่ให้เคารพและคำนึงถึงอนาคตของพวกเขาบ้าง แม้สิ่งที่พวกผู้ใหญ่กำลังเรียกร้องอยู่ขณะนี้จะสามารถทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย แต่พวกเขาที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นอนาคตของชาติ และกำลังเตรียมตัวสอบเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ต้องมาได้รับผลกระทบจากการปิดเรียนทำให้อ่านหนังสือและเรียนไม่ทัน ต้องมาเรียนในช่วงเย็นเพิ่มเติม และบางคนก็รับไม่ไหวแล้ว
นี่คือเราจะออกมาบอกว่า ช่วยเคารพสิทธิเราหน่อย เพราะว่าเราเป็นเด็กได้ผลกระทบทางการเมืองครับ คือว่าเวลาเรียนเราขาดเรียนตั้งไม่รู้กี่ชั่วโมง เราต้องมาเรียนชดเชยตามหลัง แล้วก็ คุณมาชุมนุมกันที พวก ผมก็ต้องปิดกันที ครับ มีการปิดโรงเรียน1ครั้งเท่ากับหยุด1วันครับ แล้วคือตอนนี้พวกผมอยู่ม.6 ผมต้องสอบแกดแพดแล้วแกดแพดตอนนี้จากปกติผมต้องสอบตั้งแต่เดือนที่แล้ว กลายเป็นต้องเลื่อนไปวันที่8มีนาครับ คือผลกระทบได้เยอะมากครับ ไหนจะอ่านหนังสือต้องมานั่งเรียนชดเชยตามหลังอีก พวกผมก็คืออนาคตของชาติ แล้วมามีการชุมนุมอนาคตของชาติก็คือไม่ได้เรียน
เพราะว่าครับอยากให้ผู้ใหญ่เขารู้กันบ้างว่าเด็กนักเรียนก็เดือดร้อนเป็นเหมือนกันไม่ใช่เอาแต่ว่า จะประท้วงกัน ด้วยปัญหาของตัวเองเนี่ยฝ่ายเดียวครับผม ได้รับผลกระทบเยอะเลยครับเพราะว่าโรงเรียนผมใกล้จุดที่เขามีการชุมนุมเกิดขึ้นโรงเรียนผมได้รับ การผลกระทบตรงที่ว่า ต้องปิดเรียน โรงเรียนผมปิดเรียนไปหลายเดือนนะครับไป20-30 วันก็หวั่นนะครับเพราะว่าการเรียนทุกวันนี้เขาจะสอนไปเพื่อผมอยู่ม.6 แล้วสอนไปก็เขาที่เขาสอนไปเพื่อจะไปเอ็นมหาลัยแต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีเวลาเรียนแล้วครับเลยต้องมาชดเชยหลังเลิกเรียนแต่ว่าเวลาหลังเลิกเรียนเด็ก มันก็รับไม่ไหวแล้วครับผม
เยาวชนเหล่านี้มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ควรยุติลงได้แล้ว และควรแก้ปัญหาโดยการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่แก้ปัญหาโดยการไปขัดขวางไม่ให้ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง เพราะนานาประเทศจะยอมรับผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง ประกอบกับในการเลือกตั้งครั้งนี้ พวกเขาก็เพิ่งมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้ง จึงไม่อยากให้ใครขัดขวางการเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเขาด้วย และต้องการเรียกร้องให้มีการเดินหน้าเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ด้วย
ผมก็คิดเห็นนะครับผมก็อยากให้มันมีการเลือกตั้งเหมือนกันนะครับผมคือเราก็ไม่รู้ว่าเพราะประชาธิปไตยส่วนใหญ่ก็มาจากการเลือกตั้งถูกไหมครับผมถ้าเราไม่ยอมรับเสียงข้างมากเงี้ยเราจะเอาใครมาเป็นอะครับผมการแต่งตั้งคือเมืองนอกเขาก็ไม่ยอมรับการแต่งตั้งเพราะว่าประชาธิปไตยน่าจะดีสุดแล้วครับผม
ด้วยไม่เหมาะสมเลยค่ะ เพราะว่าเรียกร้องไปเนี่ยจะทำให้ส่งผลเสียกับภาครัฐต่างๆ แล้วก็ ส่งผลเสียอย่างเดียวไม่พอคือประชาชนได้รับทุกอย่างค่ะ ได้รับผลเสีย แล้วเขาก็ไม่เห็นจะได้อะไรด้วยอะค่ะ อยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นที่ยอมรับของทุกๆประเทศแล้วทั้งในต่างประเทศก็ยอมรับการเลือกตั้ง อยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะ สำหรับวันที่2นี้
การออกมารวมกลุ่มเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น เพราะการชุมนุมและปิดพื้นที่ของม็อบประชาธิปัตย์ยังมีนักเรียนนักศึกษาจำนวนมาก ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่ต้องปิดทำการเรียนการสอน เพราะกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียน แต่การออกมาเรียกร้องสิทธิ์ทั้งสิทธิการเลือกตั้ง สิทธิเสรีภาพในชีวิต และเรียกร้องถึงอนาคตของพวกเขา ทีมข่าว DNN รายงาน